สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะกับช่องมาริสา channel เช่นเดิมนะคะเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับบอนสีฮกหลงค่ะเพื่อนๆมีปัญหากันไหมช่วงนี้กับการเลี้ยงบอนสีคะเพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะหนึ่งบอนสี หัวของเขาก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะสองใบของเขาก็จะโทรมไวนะคะ การเลี้ยงบอนสีในฤดูหนาวหรือหน้าแล้งนี้ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับใครที่มือใหม่นะคะ ที่จะหัดเลี้ยงบอนสีกันช่วงนี้นะคะอยากให้บอนสีสีสวยสีสดแบบนี้ไหมคะเพื่อนๆกำลังแทงหลอดบอนสีฮกหลงแทงหลอดออกมาแบบนี้นะคะ กัดสีได้สวยงามนะคะจากเขียวๆของเรานะคะก็จะกลายเป็นสีชมพูได้ไวแล้วก็แทงหลอดได้ไวแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเรามีเคล็ดลับดีๆนะคะที่สำหรับการทำปุ๋ย น้ำนะคะเพื่อจะเร่งการเจริญเติบโตของบอนสีนะคะแล้วก็บำรุงบอนสีของเราในหน้าแล้งด้วยนะคะ เห็นไหมคะบอนสีฮกหลงของเรานะคะ แทงยอดแตกหน่อออกมานะคะแล้วก็กัดสีได้สวยงามแบบนี้นะ ค่ะวันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะที่จะพาเพื่อนๆทำปุ๋ยน้ำสูตรพิเศษนะคะให้กับบอนสีของเรานะคะเพื่อจะได้สวยวันตลอดทั้งปีนะคะไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนนะคะ ค่ะก่อนที่จะรับชมนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องมาริสา channel เพื่อเป็นกำลังใจก่อนนะคะ ไปค่ะเราไปรับชมกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบที่เราจะเตรียมนะคะสิ่งแรกนะคะก็คือไข่ไก่ค่ะไข่ไก่วันนี้เราใช้ทั้งฟองเลยนะคะ ไข่ไก่เขาจะมีแคลเซียมโพแทสเซียมมีสารอาหารธาตุอาหารที่พืชต้องการนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเพื่อนๆมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะคะทำให้เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ และต่อมานะคะก็จะเป็นผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมแอลกลูตาเมตนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ใบของบอนสีของเรามีความแข็งแรงนะคะ และสิ่งต่อมานะคะเพื่อนๆ วันนี้เราใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ ก็คือน้ำสรรพสิ่งค่ะ ก็คือ เป็นจุลินทรีย์นะคะ ที่เกิดจากสิ่งรอบตัวเรานะคะ เราก็นำมาหมักนะคะ ก็จะเกิดน้ำสรรพสิ่งขึ้นมานะคะ ใช้สำหรับพืช โดยตรงนะคะ พืชผักสวนครัวใช้ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มการผสมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ใช้ไข่ไก่ค่ะ หนึ่งฟองนะคะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ใช้เลยไม่ต้องหมักนะคะ ไข่ไก่เราใช้ทั้งเปลือกไปเลยนะคะ บี้เข้าไปเลยนะคะ เพราะเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมนะคะ ในไข่ก็จะมีธาตุต่างๆ สารอาหารนะคะ ที่ทำให้พืชต้องการนะคะ และต่อมานะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เราใส่ สองฝานะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ ในไข่ที่เราตีเข้าไปนะคะ นำส่วนผสมทั้งหมดผสมกันนะคะ และต่อมาค่ะ ก็เป็นผงชูรสนะคะ สิ่งนี้นะคะช่วยทำให้พืชใบของเราเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ใบของเรามีความแข็งแรงนะคะ และต่อมานะคะก็คือเป็นน้ำสรรพสิ่งค่ะ เราใช้สองฝานะคะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์ทั่วๆไปนะคะ ที่เราผสมได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาผสมกันนะคะ มากน้อยนะคะเพื่อนๆอัตราส่วนผสมนะคะ แล้วแต่ต้นไม้ของเพื่อนๆจะมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีต้นไม้เยอะก็ผสมเข้าไปอีกเท่าตัวได้เลยนะคะ และต่อมานะคะที่เราผสมไว้ก็คือน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเรามีทั้งหมดสิบลิตรนะคะ ที่เราผสมไว้นะคะ เราก็นำส่วนผสมทั้งหมดเทลงไปผสมใส่น้ำเปล่าได้เลยนะคะ อัตราส่วนนะคะ เราใช้หนึ่งแก้วต่อหนึ่งกระถางนะคะ หนึ่งแก้วนี้นะคะ ต่อหนึ่งกระถางต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ใช้สาม ขอโทษนะคะ ใช้ สี่ถึงเจ็ด วันนะคะ สี่ถึงเจ็ด วันต่อครั้งนะคะ เพื่อนๆ หลังจากที่เพื่อนๆใช้นะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เพื่อนๆจะเห็นผลทันทีเลยนะคะ ว่าต้นไม้ของเพื่อนๆจะมีการเปลี่ยนแปลงและการเจริญเติบโตนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้ใช้ใส่ฝักบัวรดนะคะ ใส่ฟอกกี้ หรือว่าเราจะรดใช้เป็นแก้วเลยก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ รดได้กับบอนสีแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันโกเมนนะคะ ใช้ได้กับต้นไม้ ที่เลี้ยงด้วยใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้มงคลหรือพืชผักใช้ได้หมดเลยนะคะ จะรดทางบัวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าเราจะฉีดพ่นทางใบกับไม้ประดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เงินไหลมาด่างชมพูนะคะ เราก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะคะ เงินไหลมาด่างขาวนะคะ สูตรนี้เห็นผลทันตาแน่นอนนะคะ ภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ทีนี้ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆก็ลองสังเกต บอนสีของเพื่อนๆดูนะคะ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง แบบได้ชัดเจนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮกหลง ไม่ว่าจะเป็นพญาเศวตฉัตรนะคะ บอนสีจิ๋วนะคะ ที่ว่าเลี้ยงยากๆนะคะ ก็ยังได้แตกหน่อแตกกอได้ไวแบบนี้เลยนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเราลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชอบมากเลยเนี่ย หนูว่าโชคดีมากเลยเจอป้า โชคดีมากเลยที่เจอป้า โดนโดนสะพงเนาะ